อ่า สวัสดีครับ อ่า เพื่อนพ้องพี่น้อง สายลม อ่า มื้อนี้วันที่หนึ่งมีนานะครับ สองห้าหกหก นะครับ เอ่อ หลังสี่โมงมาก็ความรู้สึกจากที่ เอ่อ มีความหวังนะครับ ตอนนี้ก็ เหลืออยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับความรู้สึก จากความคาดหวังที่หวังไว้นะครับ อ่าบ่เป็นหยังนะครับ ก็ถือว่าอ่ามันเป็นการเสี่ยงโชคนะครับ แต่ว่าจั่งใดก็แล้วแต่มื้อนี้ก็ ต้องทำใจนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะสู้กับมันใหม่อีกนะครับ ในยกต่อไปนะครับ มื้อนี้ อ่าผ่านไป นะครับ นี่แหละก็บ่นี่แหละหลังสี่โมงแลงของมื้อนี้นะครับ อาหาร นะครับ มีส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ นะครับตำบักถั่วนะครับ แล้วก็แกล้มด้วยหัวหอม นะครับ เอาไว้ปลอบใจเจ้าของ เอาไว้ กินแล้วให้มันรู้สึกว่าเออมันมีพลังต่อไปสำหรับหัวหอมนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ นะครับ ก็คือ นะครับ น้ำ นะครับ เติมพลัง นะครับ สีใสๆ นะครับ เพื่อที่จะให้มื้ออื่นมีกำลังสู้ต่อไปอ้าว นะครับบ่ว่ากันสู่คู่สู่คนเนาะ กำลังสู้ต่อไปครับมื้อนี้บ่แม่นวันของเฮา มื้อหน้ามันต้องมีแน่นอน นะครับอ่ะสู้ต่อไปครับ อ่า นี่ละ อ่ะหัวหอมตำบักถั่วครับ อืม ครับ มือคุยรส มือหยิบมันยังได้อรรถรสได้รสชาติ นะครับนะอ่ะ อืมผักหัวหอม จีดเลยคลายเครียดเลย ยุบรส อืม ครับครับครับเอ้ย เอาว่ากันการหน้าเด้อ